และวันนี้ห้องเรียนของเราก็พร้อมมากๆเลย สวัสดีนักเรียนสวัสดี
สวัส ดีค่ะ
หัวหน้าห้องอยู่ไหน
นี่ค่ะ อ้าว
อ้าวหัวหน้าเดี๋ยวก่อน
เอาพูดได้เหรอ อาวุโส
ท่านอาวุโสโอ้คุณยายวันนี้มาเรียนเลคเชอร์เรื่องการแยกขยะกันด้วยเหรอจ๊ะ ตอนที่เราได้เดินดูบ้านกันแม่เรามีคุยกันว่าในห้องครัวอย่างเงี้ยมีแยกขยะใช่ไหม
มีค่ะ
แยกยังไงนะคะขออีกที
ก็เอาเศษอาหารใส่ ที่ถ้าเป็นน้ำเราก็เทน้ำออกแล้วก็เหลือแห้งเราก็ใส่ถุงแล้วก็
ใช่
มาตักถุงไปทิ้ง
ผิด อุ้ยตกใจไปไหมตกใจไปไหม ไม่ใช่ผิดอย่างนั้นแต่ว่าเรียกว่าแบบบางทีอาจจะเป็นความเข้าใจผิดเราคิดว่าเราแยกแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วอันนั้นมันเหมือนเป็นแค่การแยกกากเฉยๆที่ไม่ให้เวลาเราเทอะไรลงไปแล้วมันไปอุดตันท่อใช่ไหมคะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะอาจารย์หรือว่าคุณครูฉบับพิเศษ
จริงจังหน่อยดินั่งหลังตรงๆเลยครูสอนจริงจังหน่อย
เออ
มือวางไว้
ใช่ใช่ใช่ เรียบร้อยเงียบเงียบโอ๊ยตกใจอีกแล้วเหรอจ๊ะ ก็เลยจะมาเอาวิธีง่ายๆมาฝากนี่ถังนะคะเราขอแยกถังขยะเนี่ยเป็น3ใบด้วยกันเพื่อที่จะแยกเป็นชนิดของขยะ3ประเภทง่ายๆ
พร้อมกันหน่อย
โอ้ เดี๋ยวหูไม่เป็นต้องดูนักเรียนตัวอย่างแม่ยายหูให้ดูหน่อยจ้ะ
ได้
อุ้ยพอยายหูแล้วอยากจะเฮี้ยวขึ้นมาเลยอะตั้งคณะเลยอะจริงๆมันอาจจะแยกแบบลงไปได้อีกเยอะแต่ถ้าเราทำกันในบ้านได้เอา3ประเภทนี้ได้เนี่ยแค่นี้ก็แหลมละ3ประเภทมีอะไรบ้างมีขยะทั่วไป ขยะเปียก
และรีไซเคิล
แล้วก็ รางวัลรางวัล รางวัล
รับสิยืนรับขอบคุณค่ะ
รางวัล อ่ะ เอาด้วยเหรอจ๊ะ รางวัลก็ขโมยมาจากในบ้านเมื่อกี้แล้วจ้ะ
ของแม่ไงแม่เลยหวง
อุ้ย นี่ขนาดตอบแบบเล็กๆได้อย่างนี้ถ้าหัวหน้าห้องตอบไม่ได้พัดลมกลับบ้านเลยเหรอเนี่ย เอาอย่างนี้ก็คือให้ลองตกลงกันก่อนเลยเอาง่ายๆที่สุดก่อนเลยอะไรเป็นสีของขยะประเภทอะไรก่อนให้ในบ้านตกลงกันเอง
อันนี้รีไซเคิลขยะเปียกแล้วก็
ทั่วไป
ทั่วไป
อ่ะลองดู
กูว่าอย่างที่เดิม
อ่ะแม่
ที่เดิมมาแหละ
อันนี้อะไร
อันนี้
เดี๋ยวแม่
มันไม่ใช่ อันนี้รีไซเคิลอันนี้เปียกอันนี้ทั่วไป ใช่ไหม
บอกแล้วไง
รีไซเคิลอันนี้รีไซเคิล
เปียกทั่วไป
ใช่
พวกคุณน่ะธรรมดาเกินไปดูหัวหน้าห้องนี่ยาย อันไหนขยะเปียกนะจ๊ะ
ทราบทราบทราบ
เอางี้ไหมเขียนเลยได้ไหมทั้งนั้นอ่ะ เราลองโยนโจทย์กันไหมว่าถ้าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเราจะแยกเป็นขยะอะไรดี
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้ถามว่าอะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้ถามแก้วว่าแก้วมันเปียกอ่ะ
แก้วมันเปียกก็เทน้ำออกก่อน
ใช่มันเปียกเราต้องเทออกก่อน
แล้วเราก็มาใส่ถังรีไซเคิลก็ได้
แต่แก้วยังเปียกอยู่นะ
แก้วยังเลอะอยู่ใช่ไหม
แก้วเปียกน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็น้ำมันเทออกไปหมดแล้ว
ยังไง ไม่แต่เมื่อกี้คำถามดีนะเพราะว่าถ้าแก้วเนี่ยยังไม่ได้เอาไปล้างทำความสะอาดมันก็ยังสกปรกอยู่เพราะเราไม่รู้แก้วเนี่ยสมมติเป็นแก้วมีกาแฟมีนมอย่างเงี้ยถ้าเราแค่เทออกแล้วมันยังเหลือเศษนมมันก็บูดได้ถูกไหมฉะนั้นแล้ว
ความหมายของคุณแม่ความหมายของคุณแม่คืออันนี้แปลให้คุณแม่
ค่ะ
คุณแม่หมายถึงว่าก็เทน้ำออกแล้วก็แบบเหมือนล้างเสร็จแล้วก็ทิ้งลงในรีไซเคิ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
ล
เป็นปัญหาคาใจมากเพราะเวลากินเสร็จปุ๊บเราจะทิ้งถังไหนล่ะ
ถูกต้องถูกต้องเอ้ยอันนี้ดีนะคำถามนี้ดี
แล้วจริงๆแล้วขวดน้ำเนี่ย
ค่ะ
ถ้ารีไซเคิลถ้าเราไปจำหน่ายหรือขายตามโรงงานเขาจะแยกเลยขวดน้ำจะมีรูปสี่เหลี่ยมจะเรียกว่าขวดเพชร
อ่ะฮะ คือยังไงคะให้ความรู้เลยค่ะคือยังไงคะ
เดี๋ยวน่าจะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
อันนี้โอ้โหเอาถึงขนาดเอาตัวอย่างมาเลยนี่ตัวจริง
อันเนี้ยคือราคาจะแพง
นี่เพชรเห็นไหม
สัญลักษณ์ที่เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็
สามเหลี่ยมเขาเรียกขวดเพชรคือเนี้ยคือเขาจะไปทำเม็ดพลาสติก
พูดง่ายๆมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์แบบที่มันรีไซเคิลได้อะเนาะแต่มันจะมีเขียนคำว่า PET อยู่ PET ก็คือจริงๆพลาสติกมันมีหลายเกรดมันมีหลายเกรดในการที่จะเอาไปรีไซเคิลก็ได้แต่ว่าเหมือนอย่างที่บ้านเนี้ยทำเบื้องต้นก็คือดีแล้วว่าอย่างขวดเนี่ยทำให้มันแห้งแล้วก็เอาไปขายต่อแต่สมมุติว่าถุงแกงเราก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรได้อยู่แล้ว
ไม่ได้
ทิ้งอะไรนะคะถ้าเป็นถุงแกง
ทั่วไปก็ได้
ทั่วไปทั่วไป ทั่วไป
ขยะเปียกทำไมคะย่อยสลายได้แต่ถ้าเป็นถุงที่มันเลอะแล้วถุงมันย่อยสลายไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องเอาไว้ทั่วไป
อ่า อืม
ไง
แก้วโยเกิร์ตทิ้งอะไรคะขยะอะไรคะ
อย่างนี้ขยะทั่วไปได้เปล่า
ขยะ
เพราะอะไรคะทำไมถึงคิดว่าเป็นขยะทั่วไปคะ
เพราะมันสกปรกมันไม่ล้างไม่ได้มันสกปรก
มันสกปรกใช่ไหมคะ
อืม
เป็นคำตอบที่
ผิด
ถูกค่ะ
อ่า
เพราะว่า แต่นะอย่าลืมว่าไอตัวถ้วยโยเกิร์ตเนี่ยถ้าเราล้าง
เอาไป
รีไซเคิลได้ไหมคะ
ได้
ได้สิ
ถ้าเราแบบว่ามีเวลาให้สักหน่อยใส่ใจสักนิดล้างก็เป็นขยะรีไซเคิลได้เช่นกันนี่แต่ก็ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วนะว่าขยะทั่วไปคืออะไรขยะเปียกคืออะไรและอะไรที่เอาไปรีไซเคิลได้
โอเค
มันเป็นความเข้าใจง่ายๆแบบนี้แค่นี้การแยกขยะก็ช่วยได้เยอะแล้วนะก็ลดขยะได้แล้ว ซึ่งบ้านไหนก็ทำได้เช่นกันแยกเป็น3ประเภทง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับผม บ้านนี้ก็เป็นบ้านหนึ่งที่น่ารักนะ คือถึงแม้ว่าอาจจะมีหลายกลุ่มวัย แต่ทุกคนก็เหมือนพร้อมจะปรับเปลี่ยนนะที่สำคัญคือเชียร์รู้สึกว่าเขาอยู่กันด้วยความแบบเหมือนความสนุกอะ่ะ คือจะเห็นได้เลยว่าพอแต่แดแต่แดแม้กระทั่งคุณยาย หรือแม้กระทั่งคุณป้าคือทุกคนพร้อมเฮหมด ฉะนั้นแล้วคือเขามีความอยู่กันเป็นครอบครัว เหมือนมีความสนิทสนมกัน มีการพูดคุยทำกิจกรรมร่วมกัน ฉะนั้นแล้วพอเราแค่ฝากไว้ว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันลดขยะกันนะ เราก็เห็นเลยว่าเขาพร้อม คือหยิบสิ่งนี้มาให้ครอบครัวเนี่ยเขาก็จะเอาไปช่วยกันเอง ช่วยกันตักเตือนช่วยเราเห็นถึงความตั้งใจนั้น วันนี้มันอาจจะเพิ่งจะเริ่มต้นกันอย่างจริงจังว่าเราจะแยกขยะกันแบบนี้ แต่เราก็เห็นได้ว่าเอ้ยเขาตั้งใจ เพราะว่า มันจะมีเห็นตอนที่เราโยนโจทย์ไปที่เราคุยกันว่าอย่างขยะอย่างเงี้ยนับเป็นยังไง คือมันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งตอบอะค่ะ ทุกๆคนเขาตอบหมด คือพร้อมจะแสดงความเห็นหมด นั่นแสดงว่าจริงๆเนี่ยเขาก็ มีจุดตรงเนี้ยที่พร้อมที่จะทำให้ขยะมันน้อยลงอยู่แล้ว วันที่ผ่านๆมาเขาอาจจะแค่ยังไม่รู้ วันนี้รู้แล้วเชื่อว่าเขาจะทำ
สัญญาว่าจะสร้างขยะให้น้อยลงนะคะ กระดาษเปียกจะใช้ให้น้อยลงค่ะ จะหันมาใช้ผ้าคีริ้วให้เยอะๆขึ้นค่ะ